มกันนะคะ คุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะ ถ้าแม่แก้วไม่เห็นใครก็ขออภัยด้วยนะคะเนาะ <laughs> มันอาจจะสะท้อนแสงค่ะเนี่ย มาพามาเลาะทุ่งค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะคุณเล่เอ่อสวัสดีค่ะ คุณชายโอ้สิบสามล้านดวงใจสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณบุงานะคะ คุณบุงาคนสวย พี่สายพินมาด้วยใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ พี่สายพิน ตอนนี้กำลังแก้หลังบ้านอยู่เนาะ วันนี้พามาชมทุ่ง ทุ่งนาข้าวสวยๆ ตรงนี้มีนกด้วยค่ะ อยากจะจอดรถแล้วก็เดินพาไปดูจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะจะเอาโทรศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เอ่อมันก็จะมีสั่นสะเทือนบ้างนะคะเนาะ เดี๋ยวจะขอทำไฮไลท์สักห้านาทีนะคะ ตรงนี้เนาะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวทำเป็นคลิปไฮไลท์สักคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสิบสามล้านดวงใจนะคะ คุณนุ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณนุ้ย ขอบคุณคุณมานิดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ จะขึ้นไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะเนาะ แล้วก็เดินคุยไปตรงนาด้วยนะ อ่า เดี๋ยวทำให้ไลฟ์ให้ดูสักคลิปนะคะ ตรงนี้เนาะสวยมากเลยเห็นนกไหมคะเนี่ย เห็นนกไหมคะ แต่ว่ามันจะถ้าซูมมันจะไอ้นี่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ คุณเอ่อ คุณสมบูรณ์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสองเล่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณมานิด ถ้าทำงานก็ ทำงานได้นะคะ เห็นเหมือนพี่จงด้วยอ่ะ พี่จง พี่จงสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่จง เดี๋ยวเข้าไปดูคลิปให้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะคะ ปิดเสียงแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะนี่ ด้านนี้สวย ตรงด้านนี้เขาก็เกี่ยวแล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้เขาเกี่ยวแล้วนะคะ สวยมากเลยบรรยากาศตรงนี้เนาะ สวยมากสวยจริงๆสวยจนแบบโอ้โห แม่แก้วอยากถ่ายคลิปไปเยอะๆเลยอ่ะ นี่ค่ะตรงนี้ข้าวสวยมากเลยค่ะเนี่ย เป็นสีทองเลยเนาะเข้ากับบรรยากาศเมฆหมอกมาเลยค่ะตรงนี้ด้านนี้เขาเกี่ยวแล้วเนาะ อาจจะไม่มีเสียงพิณเสียงดนตรีนะคะเนาะวิวสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสิบสามเลิฟสิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะเดี๋ยวแม่แก้วจะพาไปต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะยายโฉมสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะยายโฉมยายโฉมถ้าถ้ายายโฉมขึ้นไลฟ์อะค่ะกดไฮไลท์ได้เลยนะคะบันทึกไฮไลท์มันจะอยู่ด้านขวามือนี่ค่ะ ตรงจุดสามจุดนี่เนาะ บันทึกไฮไลท์ได้นะคะเนาะ แม่แก้วก็ไม่ได้แชร์เลยนะเนี่ยถ้าแชร์แล้วมันเหมือนจะตกไลฟ์อ่ะ ขอบคุณนะคะคุณยายโฉมคุณนุ้ยก็ทักทายคุณยายโฉมนะคะ พี่จงก็สวัสดีครับยายโฉม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเมื่อเช้านี้ไปไม่ทันก็เลยไปดูย้อนหลังให้นะคะคุณยายโฉมจ๋าตื่นสายค่ะ เกี่ยวข้าวปวดหลังปวดเอว แม่แก้วตื่นหกโมงกว่าตื่นมาเอ้าคุณยายโฉมลงไลฟ์แล้วหมุนติ้วติ้วแล้วอ๋อก็เลยเข้าไป อ่ารอบหลังนะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณสิบสี่เลิฟนะคะ